สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเชอรี่ไทยกัน หรือที่เรียกว่าเชอรี่หวาน เป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่สูง 4-5 เมตรน่าจะได้ เพราะที่บ้านปลูกไว้ตอนนี้ก็เกือบจะถึงหลังคาบ้านแล้ว เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือบราซิล เขาปลูกไว้ ทำเป็นสารสกัดเพื่อให้ได้วิตามินซีมาขายบรรจุขวดขายกัน เพราะเป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงมาก พอๆกับเชอรี่จริงๆเลย ก็100 กรัมก็มีวิตามินซี1,000 กว่ามิลลิกรัมทีเดียว มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ อันนี้คือต้นเชอรี่ไทยนะครับ ก็ ต้นใหญ่ละ ออกลูก ตลอดทั้งปี ค่อนข้างจะดก ปลูกง่าย โตเร็ว เชอรี่ไทยมีดอก สีชมพู มีกลีบดอกอยู่5กลีบ เกสรตัวผู้จะเป็นสีเหลือง มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน มีแมลงเป็นผึ้งส่วนใหญ่จะช่วยผสมพันธุ์ เชอรี่ไทยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Acerola Cherry มี ผลมันมี3ภู คือ พันธุ์ที่ผมปลูกนี้3ภู แต่ผมเคยเห็น ข้างบ้านปลูกไว้4ภู ก็ข้างในมีอยู่4เม็ดนะครับ แต่อันนี้3ภูก็มีเม็ดอยู่3เม็ด อีกชื่อหนึ่งคือบาบาโดสเชอรี่ ก็ พอลูกเล็กก็จะเป็นสีเขียวนะครับ พอโตขึ้นมาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วก็ไปสีส้ม แล้วก็ ไปเป็นสีแดง แล้วแดงเข้ม เชอรี่ไทยอยู่ในตระกูล มัลพิกิเอเซีย เป็นพืชที่มีใบเดี่ยว รูปรี ออกลูกเป็นพวง พอลูกเล็กก็จะเป็นสีเขียวอย่างที่บอกไปแล้ว มีรสเปรี้ยวมาก สุกแล้วก็จะเป็นสีแดง มีรสหวานอมเปรี้ยวนิดๆ มีความเปรี้ยวเกิดจากวิตามินซี ซึ่งต่างจากมะนาว ความเปรี้ยวเกิดจากกรดซิตริก ซึ่งมันรสชาติก็จะต่างกัน ของมะนาวก็จะเปรี้ยวแหลมนะครับ เชอรี่ไทยมีวิตามินสูง ประมาณ 1,600 ถึง 2,000 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนัก 100 กรัมหรือ 1 ขีด เป็นเชอรี่ที่ออกลูกตลอดทั้งปี เราสามารถเก็บกินได้ พอลูกเขียวๆมันจะเปรี้ยวมาก พอสุกแล้วจะเป็นสีแดง จะมีรสหวาน อมเปรี้ยวนิดๆ ซึ่งความเปรี้ยวมันก็เกิดจากกรดแอสคอร์บิกหรือวิตามินซีนั่นเอง ดังนั้น จึงเป็นผลไม้ที่น่ารับประทานมาก เพราะว่าเราได้วิตามินซีจากธรรมชาติ ดีกว่าไปซื้อวิตามินซีที่เป็นขวดๆมากิน เพราะวิตามินซีที่เป็นขวดๆเคยซื้อมากินอยู่ แล้วกัดเข้าไปที่เขาเขียนว่าเป็นสารสกัดจากผลไม้ พอกัดเข้าไปเราเห็นเป็นเกล็ด เป็นผลึก ใสๆ เปรี้ยวมาก นั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะมีสารสกัดปนอยู่บ้าง แล้วเติมกรดแอสคอร์บิกหรือวิตามินซีลงไป เพื่อให้ได้ปริมาณวิตามินซีตามที่เขาโฆษณาไว้ ดังนั้นปลูกทานเองเถอะครับ มีประโยชน์เยอะกว่า ต้นที่บ้านเป็นแบบสามพูมีเม็ดอยู่3เม็ด ลักษณะเม็ดมันก็ดูคล้ายๆกับจานบินหรือเรือ แต่ก็เคยเจอพันธุ์ที่เป็น4เม็ดอย่างที่บอกไปแล้ว ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ 5-7 กรัมโดยเฉลี่ย แต่ลูกนี้มีน้ำหนักถึง 10.05 กรัม ก็เป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เก็บมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเชอรี่1ลูก ทุกวันก็เพียงพอแล้ว เพราะว่า1ลูกมันก็มีวิตามินซี ลูก 10 กรัมนี่นะครับ ก็จะมีวิตามินซี ก็เกือบเกือบร้อยหรือ100กว่ามิลลิกรัมไปแล้ว ซึ่งเพียงพอกับคนปกติ คนปกติต้องการวิตามินซีเพียงวันละ 50 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง วิธีเก็บเชอรี่ให้ได้นาน ให้แช่ตู้เย็นในข้างล่างนะครับ ห้ามแช่ฟรีซ ถ้าแช่ฟรีซ เชอรี่เสีย รสชาติเสีย ไม่อร่อยแล้ว เพราะฉะนั้นให้แช่ในช่องปกติ เก็บในภาชนะที่เป็นสเตนเลสและมีฝาปิด อันนี้เป็นปิ่นโต เป็นปิ่นโตแล้วก็มีฝาปิด เก็บมายังไม่ต้องล้างน้ำ ให้ เข้าตู้เย็นเลย ก็เก็บได้เป็นอาทิตย์ อันนี้อาทิตย์กว่าแล้วยังไม่เสียเลย แต่ลักษณะสีที่เก็บนะครับ อย่าสุกมาก ให้เริ่มสุก เป็นสีส้มๆ ค่อนไปทาง แดงนิดๆ แต่ถ้าสุกมากก็อาจจะเสียเร็ว เคยเก็บในถุงพลาสติก แล้วก็แช่ตู้เย็นประมาณ 3 วันก็ไม่ดีแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ